ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eagle of No มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ID @hmq0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
หลวงปู่กงมา จิรปุญโญ วัดดอยธรรมเจดีย์ จังหวัดสกลนคร พระวิปัสสนาจารย์ชื่อดังสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เดิมชื่อกงมา วงเครือสอน เกิดเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2443 ที่บ้านโคก ตำบลตองโขบ อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร ในวัยหนุ่มมีร่างกายกำยำสูง ครั้งหนึ่งเคยเป็นนายฮ้อยต้อนวัวควาย เที่ยวขายตามจังหวัดใกล้เคียงกับบ้านเกิด ต่อมารับหน้าที่เป็นหัวหน้านายฮ้อย พาคณะต้อนสัตว์ไปขายถึงกรุงเทพ อายุ 25 ปี เข้าพิธีอุปสมบท โดยมีพระอาจารย์โทเป็นพระอุปัชฌาย์ หลังออกบวชเดินทางไปจำพรรษาที่วัดบ้านตองโขบ ซึ่งไม่มีการศึกษาเล่าเรียนได้แค่ท่องสวดมนต์ไหว้พระเท่านั้น ต่อมาจึงเดินทางไปจำพรรษาที่บ้านบึงทวาย ไปอยู่กับพระอาจารย์ วานคำและพระมี ได้ทราบกิตติศักดิ์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เป็นพระนักปฏิบัติที่ประพฤติดีประพฤติชอบ มีผู้ปฏิบัติตามมากมาย ทำให้เกิดความเลื่อมใสศรัทธา จึงเดินทางไปที่บ้านคำข่า เพื่อขอกราบนมัสการและรับฟังธรรมจากหลวงปู่มั่น จนเกิดความซาบซึ้งและสอบถามถึงที่อยู่ของหลวงปู่ทราบว่า หลวงปู่มั่นอยู่ที่บ้านสามผงดง จังหวัดสกลนคร ท่านจึงตัดสินใจเดินทางมา โดยมีจุดมุ่งหมายคือหลวงปู่มั่น เวลาล่วงผ่านไป2 วัน 2 คืน ก็รุกถึงปลายทาง ขณะนั้นเป็นเวลาเย็นมากแล้ว ณ บ้านสามพงดงพะเนา มีผู้ปฏิบัติธรรมกำลังนั่งสมาธิ หลวงปู่มั่นนั่งบนอาสนะสั่งสอนอยู่พอดี ทั้งสองท่านก็หมอบเข้าไปกราบนมัสการแล้วนั่งฟังธรรม เมื่อแสดงธรรมะจบแล้ว จึงได้เข้าไปฝากตัวเป็นศิษย์ขอปฏิบัติธรรมตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ปีพุทธศักราช 2471 เดินทางติดตามหลวงปู่มั่นไปส่งมารดาที่จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อเดินทางถึงจังหวัดอุบลราชธานีแล้ว เมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม เวลา 14:40 น.พระอาจารย์กงมาและพระอาจารย์ลี ซึ่งเป็นพระสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ได้รับสวดญัตติแปลมาเป็นธรรมยุตนิกาย ที่วัดบูรพา อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี โดยมี พระปัญญาพิสารเถรหรือหลวงปู่หนูเป็นพระอุปัชฌาย์และพระอาจารย์เพ็งเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ภายหลังบวชเป็นพระธรรมยุตนิกายแล้ว ท่านพระอาจารย์กงมาก็ท่องเที่ยวบำเพ็ญธรรมอบรมสั่งสอนไปตามสถานที่ต่างๆ อาทิ ปีพุทธศักราช 2476 ไปจำพรรษาที่วัดป่าสารวัน อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ปีพุทธศักราช 2479 พระอาจารย์กงมาพร้อมด้วยคณะ มีพระอาจารย์ปาน พระอาจารย์เงียบ ออกธุดงค์ไปภาคตะวันออก เพียงไม่นาน เดินทางไปอยู่บ้าน นายายอาม ตามคำนิมนต์ของขุนภูมิ นายอำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี หมู่บ้านดังกล่าวโจรผู้ร้ายชุกชุม คนขาดศีลธรรม หลังเข้าไปอยู่ในหมู่บ้าน ได้สั่งสอนศีลธรรมและปฏิบัติธรรม ทำให้คนรู้จักบาปบุญคุณโทษ มีศีลธรรม มีความรัก สมัครสมานช่วยเหลือกันและกัน เมื่อทุกอย่างเรียบร้อย ท่านจึงเดินทางกลับ ในช่วงบั้นปลายชีวิต หลวงปู่กงมาได้มาสร้างเป็นวัด ชื่อวัดดอยธรรมเจดีย์ วันที่ 17 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2505 ท่านก็มรณภาพด้วยอาการอันสงบ สิริอายุ 60 ปี 11 เดือน 11 วัน
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่